สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Prewery Land นะคะ วันนี้ค่ะเปรียวก็จะมารีวิวซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้นะคะ เรื่องสายตาบอกว่ารักค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์ที่น่ารักมากๆเลยนะ คือดูเพลินดูสบายนะคะ แต่ว่ามีความสนุกแล้วก็ความฟินแบบสุดๆไปเลยนะ โดยงานนี้ค่ะได้พระเอกหน้าคมบาดใจอย่างหลัวเจิ้งนะคะ ที่บอกเลยว่างานดีมากๆเลยนะ มาประกบคู่กับนางเอกหวังเฮ่อรุ่นค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนางเอกสุดโกะสุดเปิ่นเจียงหลีหลีนะคะ เธอเป็นคนที่สามารถทำให้เหล่าดาราในวงการบันเทิงเนี่ยหวาดกลัวได้ค่ะ อาชีพของเธอนะคะก็คือปาปารัสซี่นั่นเองนะคะ ภายใต้ชื่อ Account ค่ะนั่นก็คือคณะกรรมการตรวจสอบวินัยวงการบันเทิงค่ะ ซึ่งเธอนะคะต้องการที่จะทำให้ Account นี้นะคะเป็นที่โด่งดังให้ได้ค่ะ เพื่อต้องการที่จะใช้อิทธิพลในความโด่งดังของมันเนี่ยนะในการตามหารักแรกของเธอในวัยเด็กนั่นเอง แล้วที่สำคัญนะคะนางเอกของเราค่ะ เธอมีพี่สาวฝาแฝดนะ ที่บอกเลยว่าต่างกันสุดขั้วมากๆ ทั้งเรื่องของนิสัยใจคอบุคลิกนะคะ รวมถึงเรื่องของความเก่งด้วยนะ คือพี่สาวนางเอกเนี่ยคือเก่งมากๆนะคะ แต่ว่านางเอกเนี่ยก็คือแบบสอบได้ที่1นับจากท้ายอะไรแบบนี้ พี่สาวของนางเอกนะคะก็คือปี้เสี่ยวหรานค่ะ โปรดิวเซอร์มือทองค่ะแห่งเล่อเหมิงพิกเจอร์นะคะ ที่ character ของเธอเนี่ยก็คือจะเป็น working woman สายมั่นนะทำงานเก่งฉลาดทันคนนะคะ แล้วก็ไม่ยอมคนอีกด้วยนะ แล้วพี่สาวของนางเอกนะคะ ก็คือเป็นแฟนกับไล่เจิ้งอีค่ะ CEO หนุ่มสุดฮอตแห่งเล่อเหมิงพิกเจอร์นะคะ พระเอกของเรานั่นเองค่ะ เรื่องราวนะคะมันเริ่มต้นเมื่อปี้เสี่ยวหรานค่ะ พี่สาวฝาแฝดของนางเอกเนี่ยถูกรถชนนะคะ ในขณะที่เธอเนี่ยกำลังจะเดินทางไปเซ็นสัญญาร่วมลงทุนละครเรื่องการเดินทางของวัยเยาว์ค่ะ กับทาง Universal Picture นะนางเอกนะคะที่เห็นเหตุการณ์นะเห็นต่อหน้าต่อตาเลยว่าพี่สาวของเธอเนี่ยถูกรถชนเนี่ยก็ได้ทำการปลอมตัวเป็นพี่สาวของตัวเองนะเพื่อที่จะไปเซ็นสัญญาในครั้งนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่าสัญญาในครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นความพยายามหลายปีของพี่สาวเธอเลย ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันต้องน้ำเน่าแน่ๆเลยอะไรอย่างนี้นะ ประมาณว่านางเอกเนี่ยปลอมตัวเป็นพี่สาวใช่ไหมเสร็จปุ๊บไปเจอกับพระเอกก็คือตกหลุมรักกันเรียบร้อย สุดท้ายพระเอกมารู้ความจริงว่าแบบเฮ้ยนี่คือฝาแฝดอีกคนที่ปลอมตัวมานะ แล้วพี่สาวนางเอกก็อาจจะฟื้นขึ้นมาอะไรแบบนี้ แล้วก็แบบมาทวงพระเอกคืนดราม่านู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่บอกเลยนะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ คือลืมพล็อตเก่าๆไปได้เลยนะ คือวันแรกที่นางเอกปลอมตัวมาเซ็นสัญญานะคะ พระเอกก็คือรู้ทันทีเลยนะว่านี่คือเจียงหลี่หลีนะคะ นางเอกก็คือแบบเงิบไปเลยว่าเฮ้ยแบบรู้ได้ไงอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่านางเอกกับพี่สาวเนี่ยไม่ได้ใช้นามสกุลเดียวกันนะ ก็คือคนหนึ่งใช้นามสกุลพ่ออีกคนหนึ่งใช้นามสกุลแม่นะคะ แล้วก็ทั้งสองคนอ่ะไม่เคยโผล่หน้าในที่สาธารณะด้วยกันเลย มีแค่ครอบครัวเท่านั้นนะคะ ที่รู้ว่าแบบมีฝาแฝดแล้วพระเอกเนี่ยก็คือเลยบอกนางเอกว่าพี่สาวเธอเนี่ยเคยพูดเรื่องของเธอให้ฟังครั้งนึงอะไรแบบนี้ ซึ่งนางเอกก็คือแบบเข้าใจว่าเฮ้ยก็เขาเป็นแฟนกันนะเนาะต้องเล่าเรื่องครอบครัวเป็นธรรมดา แล้วก็เลยเรียกพระเอกนะคะว่าพี่เขย ปรากฏว่าพอเรียกพระเอกว่าพี่เขยเท่านั้นแหละนางเอกก็เงิบต่อสิจ๊ะประเด็นคือพระเอกบอกว่า คือพระเอกกับพี่สาวนางเอกเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะคือแค่แกล้งปลอมๆเป็นคนรักกันเฉยๆเพื่อแบบสร้างกระแสให้บริษัทอะไรประมาณนี้แล้วที่พีคกว่าคืออะไรรู้ไหมนางเอกค่ะคือเด็กผู้หญิงนะคะที่พระเอกเนี่ยหลงรักมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ เอาสิอะไรมันจะแบบว่าพรหมลิขิตดลบันดาลขนาดนั้นนะ ก็คือพระเอกนะคะก็เลยวางแผนการบางอย่างค่ะเพื่อที่จะให้นางเอกเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านของตัวเองนะคะบอกเลยว่าพระเอกเนี่ยมีความแบบร้ายกาจอะมีความแบบเจ้าเล่ห์มากๆนะเจ้าแผนการนะคะถึงขั้นที่แบบว่าวางแผนลักพาเอาผู้หญิงเข้าบ้านนะคะทุกคน มีความแบบคลั่งรักสุดๆนะคะประมาณว่าแบบคนเนี้ยฉันชอบอะคือฉันอยากได้ก็คือต้องได้อะไรแบบนี้มันก็จะเป็นความน่ารักของพระนางที่อยู่ด้วยกันนะคะคือนางเอกเนี่ยเป็นสายมโนนะขี้มโนแบบมโนเก่งมากๆนะคะแล้วคือแต่ละฉากมโนของนางเอกเนี่ยก็คือฟินๆกับพระเอกทั้งนั้นนะคะเรียกว่าจิกหมอนขาดกันเลยทีเดียวนะและนอกจากนี้ค่ะนางเอกของเราเนี่ยก็ยังแบบเป็นสายนิยายอีกด้วยแล้วคือนิยายที่แบบพกมาที่บ้านพระเอกนะคะก็จะเป็นแบบแนวท่านประธานอะไรแบบนี้ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวที่นางเอกชอบนั่นเองนะคะก็จะมีพวกยอดหวานใจของท่านประธานภรรยาคนสวยของท่านประธานความรักที่ลึกซึ้งของประธานที่อ่อนโยนอะไรแบบนี้ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะคะว่าทำไมนางเอกถึงเป็นคนขี้มโนนะและอีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็นความสนุกในการที่นางเอกเนี่ยปลอมตัวเป็นพี่สาวของตัวเองนะคะเป็นโปรดิวเซอร์คนเก่งใช่ไหมแต่ว่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนางเอกก็คือไม่ได้มีความสามารถในด้านนี้เลยนะแล้วคือการปลอมตัวของนางเอกนะคะก็คือเหมือนกับแบบไม่ได้ปลอมตัวก็จะมีความโก๊ะโก๊ะเปิ่นเปิ่นตามสไตล์ของตัวเธอเองอยู่นะคะแต่ว่าเราเนี่ยก็จะได้เห็นในเรื่องของความตั้งใจความพยายามของเธอในการที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะคะด้วยวิธีการของเธอในแบบของเธอในความเป็นเธอนะคือถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะมองว่านางเอกเนี่ยอาจจะไร้เดียงสาเกินไปสำหรับวงการบันเทิงใช่ไหมคะแต่ด้วยความใส่ซื่อแล้วก็ความตรงไปตรงมาของนางเอกเนี่ยรวมถึง skill ปาปารัสซี่ของนางเอกนะคะก็คือช่วยได้เยอะมากๆเลยนะโดยก็จะมีพระเอกของเรานะคะที่อยู่เคียงข้างแล้วก็เชื่อมั่นในตัวนางเอกเสมอนะคะเวลาที่แบบนางเอกมีเรื่องอะไรมานะพระเอกก็คือจะคอยปลอบใจนางเอกนะคะไม่เคยดุไม่เคยว่านางเอกเลยนะแบบอ่อนโยนมากๆแล้วก็อบอุ่นมากๆนะคะและเรานะคะก็จะได้เห็นเรื่องราวในวงการบันเทิงด้วยนะการแย่งบทกันนะนักแสดงแต่ละคนเนี่ยก็คืออยากได้บทสำคัญๆในละครโปรเจกต์ใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะในเรื่องของการอัพค่าตัวต่างๆนะคะมันก็จะมีดาราสาวอยู่คนหนึ่งด้วยนะคะที่เป็นคู่ปรับกับพี่สาวนางเอกนะคะแล้วคือดาราสาวคนนี้ก็อยากได้บทนางเอกของละครการเดินทางของวัยเยาว์ด้วยนะนอกจากนี้ก็ยังชอบพระเอกอีกด้วยนะคะแล้วก็แบบตามตื้อตามจีบพระเอกไม่ปล่อยเลยนะ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็คือมีความแบบชัดเจน หนักแน่นมากๆนะคะ มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งค่ะที่พระเอกนางเอกเนี่ยแล้วก็ทีมงานต้องไปดู location นอกสถานที่นะ แล้วดาราสาวคนนี้เธอก็ตามมาด้วย ก็จะตอแยพระเอกนะคะ เอาน้ำให้พระเอกดื่มอะไรแบบนี้ แต่ว่าพระเอกเนี่ยจริงๆก็คือไม่ได้อยากจะแบบรับมานะ แต่ว่าด้วยความจำใจค่ะ ก็เลยต้องรับน้ำขวดนั้นน่ะมาดื่ม พอดื่มเสร็จแล้วนะคะ ดาราสาวเธอก็แบบจะขอดื่มต่อ ขอดื่มต่อขวดของพระเอกนั่นแหละ พระเอกก็แบบตอบตรงๆแบบหักหน้าเลยนะคะ ว่าแบบรังเกียจ แต่พอบอกว่ารังเกียจแล้วใช่ไหมรังเกียจดาราสาวนะคะ แต่ว่ายื่นขวดน้ำขวดนั้นแหละที่ดื่มแล้วเนี่ยไปให้นางเอกดื่มต่อนะคะ เป็นไงล่ะ ร้ายไหมบอกเลยว่าพระเอกเรื่องเนี้ยคือร้าย แล้วก็จะมีความอ่อยนางเอกเก่งมากๆ อ่อยเอาอ่อยเอานะคะ แล้วด้วยความที่แบบนางเอกเป็นสายมโนแบบนี้อะไรแบบนี้ เจอแบบโอ้โหหล่อๆงานดีซิกแพคแบบนี้ กล้ามอกนะคะ บอกเลยไม่รอดจ้ะไม่รอด เรื่องนี้นะคะ สนุกสนานค่ะ ดูเพลินไม่เครียดนะคะ ที่สำคัญเลยเนี่ยเนื้อเรื่องคือเดินเร็วนะ ไม่ยืดเยื้อไม่อืดนะคะ แล้วก็จะมีตัวละครใหม่ๆเนี่ยออกมาเพิ่มตลอดเวลาค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเพิ่มดีกรีความเข้มข้นความสนุกของเรื่อง แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ให้มันมี detail อะไรมากขึ้นไปอีกนะ งานนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ ว่าความลับเรื่องการปลอมตัวของนางเอกเนี่ยจะถูกเปิดเผยไหม พี่สาวของนางเอกจะฟื้นเมื่อไหร่ แล้วนางเอกนะคะจะหลุดจากโลกมโนแล้วตกหลุมรักพระเอกจริงๆตอนไหน เรื่องนี้มีทั้งหมด 24 ตอน สามารถรับชมซับไทยได้ทาง iQIYI นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเปรียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย